เอาจะเอาอะไรจะเอาอะไร
กดจิ้มหน่อย ทางที่ ทางที่
หั่นซิอืมโกโกคอยเป็น
ทางที่
อืม
ทางที่ บะลง
บาทหนึ่งอ๋อขายถูกจังเลยลูกบาทเดียว
บาทหนึ่ง
แบบเดียวนะ
อ่ะโกอ่ะโอเคโกซื้อสิบบาทลูกอ่ะโกซื้อสิบบาท อ่ะโกซื้อสิบบาทนะ สิบบาทได้เยอะไหมครับ
ครับ
สิบบาทได้เยอะเลยเหรอครับ
ซื้อสิบบาท
เอาเอาไอติมรสวานิลานะครับ
ถูได้
อ๋อถือได้อ๋อถือได้สิบถ้าสิบบาทถือได้ใช่ไหมลูกอ๋อ
ถือได้
ใช่
แล้วแล้วถ้ายี่สิบถือได้ไหมลูก
ดูได้ โหลดก่อนนะ โหลดก่อน
ได้ได้รอรอก่อนได้ลูกอ๋อ
รอก่อนรอก่อน อืม
ยังไม่ยังไม่ทันรับเลยลูก อ๋ออร่อยมากมากเลย
อ่ะซื้อติมหน่อยซื้อติมหน่อยครับ
เอารสช็อกโกแลตลูก
ซื้อติม ซื้อติมหน่อยครับพ่อค้าพุงใหญ่ ซื้อ
อืม
ซื้อติมหน่อยครับ
อุ้ยรสช็อกโกแลตหยิบถูกด้วยอ่ะ
นี่ตังครับ
อ่ะมามาเอารสสตรอเบอรี่ลูกของมา มารสสตรอเบอรี่
รสสตรอเบอรี่ลูก
โอ้ย ได้ทั้งไอติมได้ทั้งเงินคืนด้วย
รสสตรอเบอรี่
อุ้ยเก่งอ่ะโอ้เก่ง
ขอบคุณครับเอาเอาเอาเงินไปเงินไป
อ๋อโอ้โห <laughs> นี่ขนาดเงินปลอมงกขนาดนี้อุ้ย หยิบใส่แคชเชียร์ได้ด้วยอ่ะ เก่งมากเลยอ่ะ เก่งจังเลยลูก สุดยอด
เหมือนอื้อแล้วถึง
อ่ะ
อ่ะไม่มีตังค์ให้แล้ว